จริงแล้วเนี้เนี่ยตั้งใจว่าสามโมงจะไม่กินอะไรแล้วเอาจริง แต่วันนี้ใส่จะเอาไม่จริงอ่ะเดี๋ยวขอถั่วดำเนี่ยขอสารภาพไม่ได้ต้มเอง เป็นถั่วกระป๋อง นุ่มอร่อยมากหอมไม่หวานเพราะไม่ใส่น้ำตาลนะ เดี๋ยวจะมาดูวิธียำมะเขือกันนะ มะเขือยาวสี เนี้ยต้องเอาไป ต้มก่อน ต้มเสร็จแล้วก็ใส่หม้ออบลมร้อนมันจะเหมือนย่าง เป็นเทคนิคนะคะ ส่วน วัตถุดิบก็มีมะม่วง แล้วก็หอมแดงแล้วก็พริก จะใส่ไข่ไปแล้วแค่นี้เลยทุกคนอ่ะไปยำกันนะ ออกมาอย่างนี้ หอมแดง เอาไปล้างลาออกก่อนลาเยอะ ยำ อันนี้เป็นดอกเกลือ ใส่ดอกเกลือไปเล็กน้อย นี่ หรืออีกหน่อยก็ได้มะม่วงเปรี้ยว ใส่หอมแล้วก็ขยำ ขยำให้เปรี้ยวกับเค็มเข้ากันก่อน เนี่ยเขาถึงเรียกว่ายำเนี่ยทุกคนยำ เกลือยังไม่แหลก กินใครไม่ชอบหัวหอมก็แล้วแต่ คน ถ้าอยากจะได้รสชาติเพิ่มจะเอามาไหมไปผสมน้ำอุ่นละลายละลายใส่แต่เนี่ยไม่ชอบไง นี่ชอบเพียวๆแบบนี้แหละอืม แล้วก็กินกับโปรตีน อันนี้ไม่หวานนะจ๊ะ อันนี้เป็นโปรตีนที่ไม่หวาน <laughs> ไม่หวานนะโปรตีนแบบ ไม่หวานอะไม่หวานนะทุกคน ไม่ได้เติมน้ำตาลแอะเสร็จแล้วนี่ไง นี่เลยโปรตีน ก็ นั่นแหละยำ ยำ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  ยำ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  จริงแล้วเนะเนี่ยตั้งใจว่าสามโมงจะไม่กินอะไรแล้ว เอาจริง แต่วันนี้ใส่จะเอาไม่จริงอ่ะเดี๋ยวขอชิมนิดนึง จริงๆเนี่ยทำเอาไว้ให้คุณอาด้วยนะ หรือ ถ้าไม่เยี่ยงนั้น อันนี้ก็จะเก็บไว้กินพรุ่งนี้ได้นะคะ อ่าแรปไว้นะ แต่ว่าเดี๋ยวขอลองชิมนิดนึง ชิมให้ดูนิดนึง ทุกคนเอาไปทำตามได้ ถั่วดำเนี่ยขอสารภาพไม่ได้ต้มเอง เป็นถั่วกระป๋อง นุ่มอร่อยมาก หอมไม่หวาน เพราะไม่ใส่น้ำตาลนะ ถั่วดำนี่แบบนุ่มอร่อยมาก อืม แต่อยากได้รสแซ่บ มะม่วงยำมะเขือ อืม กินกับถั่วเข้ากันมากเลยค่ะ อืม เปรี้ยว กินกับถั่ว อืม ลองทำดูนะทุกคน